มินิแวนสายครอบครัว feel ผู้บริหารใช้งานง่ายฟังก์ชันแบบ วี ไอ พี สายตาน้องตาหวานได้เป็นแบบ สอง ระบบน่าสนใจมากๆ จะเป็นยังไงไปชมกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ของบริษัทเพชรยนต์ทุกคนเลยครับ วันนี้พบกับบูครับที่ปรึกษาการขายของบริษัทเพชรยนต์นั่นเอง เราอยู่ฝั่งสาขาเสรีไทย เก้าสิบห้า มินบุรีกรุงเทพนะครับ ก็จะขอเรียนเชิญพี่ๆนะคะที่อยู่ละแวกใกล้เคียงนะครับไม่ว่าจะเป็นรามอินทรารามคำแหง เสรีไทย บางกะปิ หรือว่าละแวกใกล้ๆเคียงในย่านนี้นะคะอยากกำลังจะหารถมือสองคุณภาพเกรด เอ นะคะคุณพี่อย่าลืมนึกถึงบริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะตอบโจทย์ทุกความต้องการแน่นอนนะจ๊ะบอกเลยว่าไม่มีผิดหวังนะคะคุณพี่จ๋าวันนี้น้องเอาคันนี้มาให้ค่ะคุณพี่กับ Toyota Sienta หนึ่งจุด ห้า จี ฮะปี สองพันสิบแปด เลขไมล์วิ่งไปแค่ เจ็ดหมื่น โลนะคะกับราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน พี่ เป็นรถ feel พระวิหารเลยนะในการใช้งานนะคะคุณพี่แล้วก็เป็นรถที่หลาย ๆ ท่านนะครับยกให้เลยว่าเป็นรถที่แบบว่าใช้งานประหยัดน้ำมันอึดถึกทน เป็นรถที่สร้างความทรงจำที่ดีภายในครอบครัวด้วยนะคะเพราะว่าสามารถนั่งได้ถึง เจ็ด คนไปเที่ยวที่ไหนนะคะเป็นความทรงจำของหลาย ๆ ท่านแน่นอนนะคะคุณพี่อ่ะเรามาดูกันดีกว่าสำหรับเจ้าคันนี้นะคะมีอะไรมาให้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นตัวโคมไฟหน้านะคะก็น่าสนใจแล้วเพราะว่ามาเป็นแบบสองระบบเลยได้เป็นโคมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์กับฮาโลเจนนั่นเองไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้แล้วน้องตาหวานของเรานะคะคุณพี่กระจังด้านหน้าด้านหน้าของเขานะครับก็เข้ากับลงตัวกับสีรถสีขาวมุกของเราเลยตัดเป็นสีดำด้วยนะคะคุณพี่สำหรับคันนี้นะคะกระจังด้านหน้าได้เป็นสีดำด้านนะจ๊ะคุณพี่จ๋าและดูเหลี่ยมสันนะครับสำหรับเจ้าตัวฝากระโปรงนะคะคุณพี่มายังแบบคมๆชัดเจนแบบนี้อยู่เลยนะครับแล้วก็รอยคราบหินคราบสกปรกหรือว่ารอยสะเก็ดเม็ดหินนะครับทางด้านหน้าไม่มีแล้วนะคะคุณพี่จ๋าอันนี้นะน้องน้องบอกก่อนว่าเราไปทำ อ่าเก็บงานนิดๆหน่อยๆนะแต่ไม่ใช่รอบคันนะครับอาจจะเก็บงานถลอกสีนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะคุณพี่จ๋าแล้วดูสำหรับทางด้านข้าง ทางด้านข้างสีสม่ำเสมอทั่วทั้งคันแบบนี้เลยนะจ๊ะคุณพี่อ่ะน่าใช้งานมากๆแล้วรับประกันนะครับสำหรับตัวสีแล้วก็ตัวรถนะครับไม่มีการกลับสีกอใหม่ชนหนักน้ำท่วมมาแน่นอนนะคะเอาไปใช้งานได้แบบสบายๆใจได้เลยนะคะเพราะว่าอาของน้องนะครับเป็นมีมาตรฐานเยอรมันจากบริษัทชิคนะครับคุณพี่จ๋ามาตรวจเช็ครถให้ถึง สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดเลยนะจ๊ะคุณพี่จ๋าใครที่ไม่เชื่อใจหรือไม่ไว้วางใจนะเรามีลิงก์การตรวจสอบนะคะส่งให้พี่ๆได้พิจารณาแน่นอนนะคะคุณพี่มาดูกันต่อนะคะสำหรับเจ้าตัวกระจกด้านข้างคันนี้นะยังไม่ได้เป็นกระจกออโต้นะแต่มาพร้อมไฟเลี้ยวเรียบร้อยแล้วนะครับน้องขอไล่ไปทางด้านล่างนิดนึงนะสำหรับคันนี้ทางด้านในนะคะตัวโช้คนะคะของเขายังนิ่มๆนุ่มๆหนึบๆอยู่เลยนะคะคุณพี่จุด mark แต้มเดิมจากโรงงานด้วยนะคะโครงสร้างตัวรถไม่มีสนิมเกาะแน่นอนมาพร้อมกับเม็ดอาร์ตให้ถึงทุกจุดแบบนี้นะครับตัวซุ้มล้อนะคะเม็ดอาร์ตเออไม่ใช่กระดุมของเขานะครับหรือว่าตัว น็อตนะคะก็ไม่ถูกการงัดแงะแน่นอนยังอยู่ในจุดเดิมที่เดิมนะจ๊ะคุณพี่จ๋าไม่ว่าจะเป็นทางด้านหน้าหรือทางด้านหลังก็ตามนะคะโอ้โหสวยงามมากคันนี้นะคะได้เป็นลายล้อแม็กเรียบร้อยแล้วนะคะและสังเกตดูได้เลยว่ารอยขีดข่วนหรือรอยถลอกของเจ้าตัวล้อแม็กเนี่ยไม่มีให้เห็นเลยนะ ตัวยางครับเป็นปีใหม่เรียบร้อยแล้วด้วยเอาไปใช้งานนะคะได้อีก สองถึงสาม ปีได้แบบสบายๆเลยนะคะคุณพี่บอกเลยว่าเอารถจากเราไปนะคะไม่มีปัญหาจุกจิกตามมาแน่นอนนะคะคุณพี่จ๋าพร้อมใช้งานด้วยนะคะ พี่มาดูกันต่อนะสำหรับเจ้าตัวโครงสร้างตัวรถนะครับน้องไล่ให้ดูตั้งแต่เจ้าตัวกระจกเลยสำหรับกระจกคันนี้นะคะพี่สังเกตเห็นได้เลยนะครับโลโก้ของ Toyota ชัดเจนแบบนี้นะครับรับประกันครับว่าไม่มีการถอดเปลี่ยนหรือว่าการแตกร้าวมาก่อนหน้านี้แน่นอนนะคะคุณพี่ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวบานหน้าหรือบานหลังก็ตามนะคะคุณพี่เดี๋ยวน้องให้ดูทุกจุดเลยนะเดี๋ยวไล่ไปกันทีละอย่างนะคะคุณพี่มากันต่อสำหรับโครงสร้างทางด้านในคันนี้กันบ้างเลยนะคะหัวเหลี่ยมน็อตนะครับแล้วก็ตัวสีต่างๆนะครับก็เป็นสีชุบแท้เดิมจากโรงงานนะตัวยึดตัวยางไม่มีฉีกขาดและพี่ดูสำหรับตัวยางนะครับยังหนาๆอยู่เลยนะอ่ะโครงสร้างทางด้านล่างกันบ้างดีกว่า สำหรับตัวนี้นะคะติดสครับเพจมาให้แล้วด้วยแล้วก็โครงสร้างเหมือนไม่ได้ใช้งานเลยนะคะคุณพี่รอยคราบสกปรกหรือคราบฝังลึกต่างๆก็ไม่มีให้เห็นนะคะมากันที่ทำสำหรับทางด้านเสาบีคันนี้กันบ้างนะครับเสาบีคันนี้นะคะเห็นไหมสีชุบแท้เดิมจากโรงงานจริงๆนะคะคุณพี่แผ่นเพจนะครับก็เห็นได้เลยว่าไม่มีละอองของเจ้าตัวสีน่ะมาติดแน่นอนนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ทำการนำสีน่ะมาพ่นทับหรือว่ามาแต้มเพิ่มเติมแน่นอนนะจ๊ะคุณพี่จ๋าอ่ะสติกเกอร์มกตัวนี้นะคะก็ติดมาให้ครบแล้วจากโรงงานด้วยนะจ๊ะมาไล่กันต่อเลยสำหรับประตูบานสไลด์ตัวนี้นะคะ feel ผู้ feel ผู้บริหารสุดๆเลยพี่ว่าไหมใช้งานง่ายสะดวกสบายด้วยนะคะคุณพี่จ๋ามาดูสำหรับเจ้าตัวบานสไลด์ของเรานะครับ พี่ดูได้เลยว่าสำหรับเจ้าตัวบานสไลด์นะคะคุณพี่ในการใช้งานไม่มีติดขัดแน่นอนนะคะคุณพี่แล้วดูนะสนิมนะพี่นะไม่มีกัดกินกัดก่อนเลยตัวยางก็ไม่มีฉีกขาดนะครับสำหรับเจ้าตัวประตูของเรานั่นเองนะคะโครงสร้างก็สวยงามแบบนี้นะคะคุณพี่ใครที่อยากเข้ามาชมรถนะครับก็สามารถเข้ามาชมได้แล้วนะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะจ๊ะน้องบอกเลยว่าไม่มีผิดหวังแน่นอนนะไล่ไปกันต่อดีกว่าสำหรับทางด้านหลังนะคะคุณพี่จ๋าโอ้โห น้องชอบมากเลย feel เนี้ย feel แบบ feel แบบรถคันเล็กผู้บริหารใช้งานนะคะก้าวขึ้นลงสำหรับผู้สูงอายุนะคะก็อ่าง่ายๆสบายๆไม่สูงจนเกินไปนะคะคุณพี่จ๋าสำหรับทางด้านหลังคันนี้กันบ้างนะคะแอร์ ไม่ต้องห่วงนะว่าจะกลัวร้อนหรืออะไรก็ตามแต่มีแอร์หลังมาให้ด้วย และบอกก่อนว่าสำหรับตัวระบบแอร์ก็ยังใช้งานได้นะคะ ตัวเบาะไม่มีฉีกขาดครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านหน้าหรือทางด้านหลังตัวนี้นะ เป็นเบาะแถวที่สาม สามารถใช้งานได้จริงนะ แต่แนะนำให้น้องๆหนูๆนะคะนำมานั่งดีกว่านะครับ ผู้ใหญ่นะครับที่ตัวสูงๆนะครับที่มีขาขนาดยาวนะคะมานั่งอาจจะรู้สึกอึดอัดหน่อยนะครับ แต่สามารถใช้งานได้จริงนะ มีที่วางแก้วทางด้านหลังให้ด้วยนะครับ ทางด้านซ้ายและทางด้านขวาเลยนะครับคุณพี่จ๋าอ่ะที่ใส่สัมภาระนะ กว้างขวางนะ เวลาพับเบาะลงไปนะครับ เบาะตัวนี้นะ เราจะต้องนำไปสอดนะครับ ในแถวที่สองอีกทีนังอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อเพิ่มการใส่สัมภาระเพิ่มเติมใส่กระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่นะพี่ได้ถึง สามถึงสี่ ใบเลย โอ้โหบรรจุได้ดีมากๆเลยนะครับ มาพร้อมกับถาดวางของทางด้านท้ายให้ด้วยนะคะ อันนี้ ติดมาจากโรงงานเลยนะคะคุณพี่ มาดูกันต่อสำหรับเจ้าตัวพรมสักหลาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านซ้ายหรือทางด้านขวานะพี่นะ ไม่มีฉีกขาดเช่นเดียวกันนะยางล้ออะไหล่คันนี้นะครับ เดี๋ยวยางล้ออะไหล่น่าจะอยู่ทางด้านล่างนะครับคุณพี่จ๋าอุปกรณ์ในการเปลี่ยนตัวนี้มีมาให้แล้วนะครับคุณพี่อ่ะเดี๋ยวเรามาก้มดูตัวนี้กันหน่อยนะคะเซ็นเซอร์นะมีติดมาให้แล้วสองจุดระบบความปลอดภัยก็ถือว่ามาแบบจัดเต็มเช่นเดียวกันนะคะคุณพี่จ๋าช่วงลงช่วงล่างคันนี้นะครับนะไม่มีจุดไหนหลุดหรือไม่มีจุดไหนห้อยแน่นอนนะคะดูจากทางด้านหลังได้เลยนะคะคุณพี่จ๋ามาเรามาดูกันต่อสำหรับทางด้านท้ายนะคะเป็นตัวไฟสวยนะน้องว่าตัวไฟคันนี้สวยมากเลยมันเป็นตัวไฟแบบว่าไฟขาวนะพี่นะมันไม่ได้เป็นมีตัวแบบตัดเหลืองตัดแดงมาให้นะคะเข้ากับตัวรถด้วยนะคะคุณพี่จ๋าเป็นของไทยโคยโตะชัดเจนแบบนี้นะพี่ดูยี่ห้อได้เลยเนาะซูมไม่เห็นเลยนะจ๊ะคุณพี่จ๋ามามากันต่อสำหรับเจ้าตัวรางน้ำหรือว่าตัวหัวน็อตเม็ดอาร์ตต่างๆนะน้องไล่ขึ้นไปให้ดูทางด้านบนเลยนะคะสำหรับเจ้าตัวฝาท้ายนะครับหัวน็อตก็ชัดเจนแบบนี้นะคะทางด้านซ้ายและทางด้านขวาเลยนะคะคุณพี่ตัวสีแห้งกริบแบบนี้ครับสีสม่ำเสมอทั่วทั้งคันนะไม่มีผิวตะกุกตะกักเหมือนผิวเปลือกไข่เปลือกสีผิวของเปลือกส้มนะคะคุณพี่ต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะโอ้โหใช้งานน่าใช้งานจริงๆนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ราคาพี่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ผ่อนยังไม่ถึง แปดพัน เลย โอ้โหมันน่าใช้งานมากแล้วพี่ดูสำหรับดีไซน์ทางด้านหลังนะมันแบบว่าออกออกแบบมาได้แบบลงตัวมากๆเลยไร้ที่ติมากๆสำหรับรถคันนี้ของเรานะคะพี่จ๋ามันเป็นรถที่สร้างความสุขนะคะหรือว่าสร้างความสนุกสนานให้กับน้องๆหนูๆหรือคนในครอบครัวได้เยอะแยะเลยนะคะคุณพี่ขึ้นเหนือลงใต้มีรถคันนี้คันเดียวนะพี่นะถูกใจแม้กระทั่งผู้ใหญ่นะคะหรือว่า เด็กๆนะครับ แน่นอนนะ เรามาไล่กันดูกันต่อสำหรับทางด้านข้างคันนี้ ตัวนี้บอกก่อนนะเป็นตัวประตูบานสไลด์หนึ่งข้างนะคะคุณพี่ แล้วดูนะ ถ้าเวลาเราพับเบาะขึ้นมานะคะคุณพี่ ทางด้านหลังนะคะ คุณพี่จ๋าก็พื้นที่ก็ค่อนข้างที่จะกว้างพอสมควรเลยนะคะคุณพี่เบาะนะคะในการใช้งานหลักๆเลยนะ น่าจะเป็นแถวที่สองนะครับ ผู้ใหญ่นะคะ ผู้สูงอายุในการก้าวขึ้นก้าวลงนะคะคุณพี่ ก็ถือว่าตัวเนี้ยเขาไม่ได้สูงจนเกินไปนะ เวลาผู้สูงอายุก้าวขึ้นก้าวลงนะคะคุณพี่ก็ก้าวได้ง่ายๆ สะดวกสะดวกสบายๆเลยนะคะคุณพี่จ๋าอ่าในที่จุดวางขาวางแข้งนะคะ ก็ถือว่ากว้างพอสมควรเลยนะคะคุณพี่เบาะนะคะหุ้มมาอย่างดีเลย ได้เป็นเบาะผ้านะครับ ไม่มีฉีกขาดแล้วก็ตัดมากับเจ้าตัวลายกราฟิกด้วยนะคะคุณพี่จ๋าเรามาดูกันต่อสำหรับทางด้านหน้าคันนี้กันบ้างนะคะว่าจะเป็นยังไงกันนะสำหรับทางด้านหลังก็ปิดได้แบบง่ายๆ สบายๆมือเลยนะครับมา น้องไล่ให้ดูสำหรับโครงสร้างทางประตูคันนี้นะครับ เป็นตัวพลาสติกนะพี่นะ เคาะแล้วเสียงยังแน่นๆอยู่เลยนะพี่ไม่ก้องแก๊งนะหุ้มมาเป็นตัวผ้านะครับ เรียบร้อยแล้วสำหรับตัวนี้นั่นเอง ตัดมาเป็นตัวลายเดียวกับตัวเบาะเลยนะครับ ประตูอากากระจกนะคะ เป็นตัวกระจกออโต้บานสไลด์หนึ่งบานนะครับ ที่เหลือจะเป็นระบบไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อกต่างๆ มีมาให้นะครับ ในการปรับปิดเปิดกระจกทางด้านข้างนะครับ ก็สามารถปรับได้หมุนได้ตามอัธยาศัยเลยนะคะ คุณพี่จ๋ามาสำหรับคอนโซลทางด้านหน้าครับตัวนี้จะเป็นจุดปรับระดับของตัวไฟนะคะให้ขึ้นให้ลงตามที่พี่ต้องการได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นการเปิดเจ้าตัวประตูทางด้านหลังนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นการแบบเปิดปิดนะคะอยากให้ใช้งานนะครับ สามารถเปิด off off on ได้เลยนะครับ ถ้าเราจะไม่ใช้นะครับ ก็เปิดปิดได้ตามปกติเลยนะคะ คุณพี่จ๋าเรามาดูกันต่อสำหรับทางด้านล่างคันนี้นะครับ ในตัวคันเร่งหรือว่าตัวเบรกนะครับ ก็ไม่มีสนิมกัดกินนะคะ คุณพี่จ๋าแล้วดูได้เลยว่าในการเหยียบเบรกนะพี่มันเขายังไม่ตื้นมากจนเกินไปนะอ่ะเหยียบนิดเดียวนะครับ ก็เอารถอยู่แน่นอนนะคะคุณพี่จ๋าคอนโซลทางด้านหน้านะออกแบบมาได้สวยแบบนี้เลยพวงมาลัยดีไซน์สามก้านลงตัวมากๆเลยนะคะคุณพี่จ๋ามาดูกันต่อสำหรับทางด้านใน และสำหรับทางด้านในคันนี้เครื่องเสียงนะคะเป็นของแท้จากโรงงานแต่ว่ายังไม่ได้เป็นระบบทัชสกรีนนะจ๊ะคุณพี่ก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกัน และบอกเลยว่าเครื่องเสียงแบบนี้ใช้งานสะดวกกว่าระบบทัชสกรีนอีกนะรองรับกับเจ้าตัวสาย เอ ยู เอส แบบบลูทูธนั่นเองนะครับตัวแอร์นะคะมีให้ถึง สี่ จุดหมุนแบบ manual เลยนะคะคุณพี่จ๋าทางด้านหน้านะคะสามารถใส่ของได้แบบเยอะแยะมากๆเลยนะครับไม่ว่าทางด้านบนเนี่ยที่เสียบสายชาร์จวางโทรศัพท์ได้ถึง สอง เครื่องเลยนะครับอ่ะหัวเกียร์ไม่มีลอกล่อนเป็นเกียร์แบบ ซี วี ที นั่นเองแบบขั้นบันไดนะคุณพี่จ๋ารวมๆแล้วคันนี้นะ น่าสนใจนะ แล้วก็บูเคยคุยกับลูกค้าอ่าที่ใช้ใช้เซียต้ามาจริงๆเลยนะคะคุณพี่ก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าเราอ่ะไม่ได้ใช้งานเองนะคะ แต่ว่าก็อยากจะให้ข้อมูลนะคะกับพี่ๆหลาย ๆ ท่านนะคะ ได้รับทราบกันบ้างนะคะว่าสำหรับเจ้าตัวเซียต้านะคะ ใช้งานง่ายสะดวกประหยัดน้ำมันนะคะคุณพี่ อันเนี้ยน้องเชื่อนะ เพราะว่ามันเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า และได้ทำการลองขับขี่มาแล้ว น้องไม่อืดนะ น้องเวลาเหยียบหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาตอบตอบโจทย์หรือว่าตอบสนองกับการเหยียบของเรานะพี่นะ ก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียวขึ้นเหนือนะคะ พี่ไม่เป็นภาระไม่เป็นปัญหาแน่นอนนะคะ ยิ่งลงใต้ยิ่งสะดวกแน่นอนจากคุณพี่ไปเที่ยวได้แบบสะดวกสบายสะดวกสบายครอบครัวขนาดเล็กนะคะ ไปกันได้แบบเต็มคันเลยนะคะ เพราะว่าออปชั่นสไตล์ผู้บริหารนะคะ น่าสนใจจริงๆนะคะ มาย้ำกันอีกรอบกับ Toyota คันนี้ครับเป็น Sienta หนึ่งจุด ห้า จี นะคะ หนึ่งจุด ห้า จี เป็นตัวเริ่มต้นยังได้ออปชั่นขนาดนี้คุณพี่จ๋าตัวท็อปจะเป็นยังไง เดี๋ยวรอชมคลิปหน้าได้เลยนะคะ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งติดตามมาได้เลยนะจ๊ะคุณพี่ มากันต่อสำหรับคันนี้ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน นะ ผ่อนอยู่แค่เพียง เจ็ดพัน ปี สิบแปด เลขไมล์วิ่งไปแค่ เจ็ดหมื่น โล โอ้โห ความคุ้มค่าคุ้มราคา จัดมาให้ภายในคันเดียวคันนี้แล้วจ้ะพี่จ๋า ถ้าเกิดสนใจนะคะ เดี๋ยวน้องทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ทางบน ติดต่อมาได้เลยยินดีให้บริการพี่ๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย